สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูไร่มันสำปะหลังนะครับ FC อยู่ที่บ้านกุนบุญเนาะ แถวอำเภอเต่างอยเนาะ ติดกับเขตมุกดาหารนะครับ FC มาเอาลำมันก่อน แล้วค่อยไปปลูก นี่ครับ ดินกระแด้ง ฝนไม่ตกใส่นะครับ FC มันนี่ก็จะตายหมดแล้วครับ FC ก็นี่ครับ ดูภูเขาเนาะ ดูภูเขานะครับ FC ก็นี่ครับ โน่นตรงนู้นครับ FC ไร่ที่ผมไปปลูกยังอยู่ไกลอยู่เนาะ ก็มาหาตัดเอาลำมันนะครับ FC ไปปลูก ให้สวนที่มันไม่ออกเนาะ ที่มันตาย แล้วก็เอาลำที่มันยังใหม่ๆ นี่ไปปลูกแทนเนาะ ตัวที่มันตายแล้วก็ไปดูกันนะครับ ชมวิวไปด้วยนะครับ FC ฝนก็เหมือนจะตกไม่ตกนะครับ FC เมื่อคืนนี้อยู่ที่บ้านผมตกนะครับ ก็หาดูลำมันเนาะครับ FC ไปปลูกเนาะ ครับ มา ส่วนแม่น้องก้อยก็เดิน นี่ กระดุมกระดุมกระดุมไปอยู่ครับ FC นะครับ ภูเขาที่บ้านกุนบุญนะครับ FC ผมก็มาถึงไร่ มาเอาลำมันเนาะ ไปปลูกนะครับ FC เขาจะทำเป็นคันคูกั้นน้ำ ไม่ให้น้ำไหลเข้าสวนนะครับ FC แต่กั้นไว้ โอ้ มานั่งดูไร่ดูสวนนะครับ FC นะครับ ก็พื้นที่แถวนี้เยอะอยู่นะครับ FC แต่เขานิยมปลูก นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ FC สภาพป่าแถวนี้ แถวบ้านนี้ปลูกมัน นี่ทำเป็นทางน้ำนะครับ FC ทางนี่ใช้รถแทรกเตอร์เนาะ หรือว่ารถไถนะครับ FC ดันลงไปให้มันเป็นทางน้ำ นี่กับปานเป็น ทำเป็นคันคูเนาะ เป็นคัน ตันน้ำไว้เนี่ย ให้มันไหลลงใส่ลำห้วยเนาะ ทำอย่างนี้ก็ โอ้ย ผมคิดว่าหน้าดินจะเสียหมดนะครับ FC แบบนี้ ดินไปลงไปสู่ลำห้วยหมดแน่นอน ดูแล้ว แม่น้องก้อยก็เดินไปดูลำมัน ผมก็นั่งถ่ายคลิปก่อนนะครับ FC นี่ครับ แปลกเนาะ FC เนาะ ครับ นี่ครับ สวนยางเขาก็ปลูกอยู่ แต่มันปลูกไม่เยอะนะครับ FC ยางได้แค่ปี 2 ปีเองครับ FC นี่ครับ ผมว่านะครับ FC ก็ดูท้องฟ้านะครับ FC เนาะ มืด ตอนเช้ายังมืดนะครับ FC ถ้าตกเที่ยงมาจะไม่แดดร้อนนะครับ FC นี่ครับ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ FC มาดูนี่ นี่จะเป็นลำห้วยนะครับ FC ที่ไหลลงไปสู่ห้วยบางทรายเนาะ นี่ครับ ก็มาดูกันครับ FC นี่ ตรงนี้มันจะเป็นอะไร คล้ายๆ ว่าเป็นถ้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นถ้ำเนาะ เป็นแนวหินยาวนะครับ FC นี่ มันจะไม่สูงเท่าไหร่ครับ FC ครับ ดู โอ้ นี่ครับ เป็นป่านะครับ ลงไปด้านล่างนี่ครับ FC ก็ โอ้ ก็ดูสวยนะครับ FC นี่ มองมาแต่ไกลคิดว่าเป็นถ้ำนะครับ FC ไม่ได้เป็นถ้ำเนาะ ตรงนี้นะครับ FC ผมมองมา ผมมาปลูกมันนะครับ โอ้ย ลื่น ก็มานั่ง นี่คือไร่มันเขานะครับ FC ก็มานั่ง ผมก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ FC นี่ครับ แต่ก่อนบ้านผมก็เป็นแบบนี้แหละครับ FC ทำไร่มันสำปะหลังเนาะ ก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะเนาะ ทำไร่มันสำปะหลัง เขาเลยเริ่มปลูกยางมานะครับ FC ก็ มันก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็พอได้ใช้เนาะ ปลูกยางพาราไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเยอะนะครับ FC แต่ต้องดู เฮ้ย แสดงว่ามีคนมาไร่มาสวนอยู่เนาะครับ FC เนาะ แบบนี้มีรอยการสับหญ้า ครับ มองดูภูเขานะครับ FC มันมืด คล้ายจะฝนตกแต่ไม่ตก เมื่อเช้านี้ก็อยู่ที่บ้านผมเนาะ เอ้า แม่เจ้าก้อยก็กลับแล้วนะครับ FC ขึ้นไปหามอไซค์แล้ว ไป ทีนี้เราก็เดินทางกลับนะครับ FC เนาะ ขึ้นไปดูว่าจะได้ลำมันหรือไม่ได้ สงสัยจะได้ไม่ได้นะครับ FC เพราะว่าลำมันตายหมดแล้ว นี่ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ